แม่นางเร็วๆหน่อย ที่รักค่ะจะช้าหน่อยสิคะเอ้ย มาตีสักเพลงดีกว่านะ ได้เลย นายน้อยเชิญขึ้นในบนได้เลยขอรับ หงเอ๋อจึงขึ้นมาต้อนรับแขกเดี๋ยวก็ หาย นายน้อย นี่คือตำหนักของหงเอ๋อข้าขอตัวก่อนจะได้ไม่ขัดช่วงเวลาดีๆของท่าน ขอบใจที่นำทางมานะ หวัดดี ข้ามีนามว่าชูเหลียง <laughs> นายท่านนี่น่าสนใจไม่น้อยเลยนะเจ้าค่ะ มีคนบอกข้ามาว่าท่านอยากพบข้าในสภาพเพิ่งตื่นนอนแบบไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลย สำหรับท่านแล้วแบบนั้นคงจะสนุกกว่าสินะ ตอนแรกข้าคิดว่าท่านจะเป็นคนใจร้อนชอบรังแกคนอื่น แต่ว่า แม้แต่ตอนที่ข้าเห็นหน้าท่านแล้ว ท่านกลับถามอย่างสุภาพว่าข้าเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ข้ารู้สึกสบายใจ เพราะงั้นสิ่งที่ท่านปรารถนาก็คือ ความงามที่แท้จริงภายใต้เครื่องสำอางสินะ <laughs> ไหนท่านเนี่ยหล่อไม่น้อยเลยนะเจ้าค่ะ อรุณสวัสดิ์นะคะไหนท่าน ข้าชื่ออีเหนียนหง ชื่อดู ดูราดี ใช่ <laughs> เหมือนว่าท่านจะชอบนะ ท่านคงจะกังวลอยู่หน่อยๆสินะ มาที่แบบนี้เป็นครั้งแรกเหรอคะ เออใช่ใช่ อันที่จริงผู้ใหญ่ก็ห้ามข้ามาที่แบบนี้นะ บอกว่าข้ายังเด็กเกินไป เด็กเกินไป นี่ท่านอายุเท่าไหร่แล้วหรือ17 ปี อ๋อ นายท่านยังไม่บรรลุนิติภาวะเลย สำหรับพี่ๆของเราท่านอาจจะดูเด็กไปหน่อย แต่สำหรับข้าแล้ว ถือว่ากำลังดีเลย นายท่านคะ หลังจากที่ท่านอยู่กับข้า ท่านก็ไม่ใช่เด็กน้อยอีกต่อไป เออ <laughs> แม้แต่ที่จริงข้าก็เคยลองมาก่อน แต่ก็แค่เกือบถึงฝั่งแล้วก็ประสบการณ์น้อยแถมยังเล็กกว่า ของท่านครั้งแรกเลยที่ได้เห็นขนาดเท่านี้นะ ปรากฏว่าในท่านเป็นเด็กดื้อจนได้ งั้นข้าคนนี้จะต้องสั่งสอนบทเรียนให้แก่คนที่รังแกผู้หญิงสักหน่อยแล้ว บทเรียนน่ะ ก็ได้ ถ้ามีอะไร หมายถึงว่า ถ้าข้ายังอ่อนประสบการณ์ในด้านไหน หวังว่าแม่นางจะทนข้าหน่อยนะ หวังว่าท่านจะให้ความร่วมมือ ในท่านนี้น่ารำคาญจริงๆ ข้าจะพยายามให้เต็มที่ ท่านนี่ก็ยังถ่อมตัวไม่เลิกเลยนะ แต่ข้าใช้อุปกรณ์เสริมมาทดแทนได้นะ หืม อุปกรณ์เสริมเหรอ ไม่เคยใช้มาก่อนเลยแฮะ เด็กน้อยคนนี้แปลกจริงๆ นี่ค่ะ ก็ยังไม่เคยลองใช้อุปกรณ์เสริมเลย ข้าจองผิดห้องหรือเปล่าวะเนี่ย ปกติคนที่เจอข้าสภาพนี้มันต้องร้อนรนแล้วสิ เหมือนคนบ้าที่อยากจะทำเรื่องอย่างว่าสุดขีดนะ ทำไมเขาถึง ถือซะว่าเป็นการขยายขอบเขตแล้วกัน เออใช่ ไม่อยากเชื่อเลยว่านายท่านจะเล่นอะไรแบบนั้นด้วย นายท่านเอาอะไรมาเหรอข้าขอดูหน่อยได้ไหมคะ ดีเลย ข้ากำลังจะออกมาให้ดูอยู่พอดี เร็วเข้าเร็วเข้าค่ะนายท่าน เจอแล้ว ก้อนทองนี่มันอะไรกัน จะเอาของใหญ่ขนาดนี้ไปใช้งานยังไง จะทำอะไรคะโรคจิตหรือเปล่าเนี่ย ข้าไม่เอาด้วยนะ ว่าแล้วว่าแม่นางต้องไม่เอาด้วย ใครจะไปยอมล่ะคะ ดูนั่นดิ แบทแมนอยู่ด้านนอกหน้าต่างนะ ฮะ แบทแมน กล้าดีไงมันหลอกข้า เช่นนั้น ข้าก็จะเลิกแสร้งทำ วันนี้ข้ารับรองเลยว่า ไอ้สารเลวตัวน้อยที่ลอบโจมตีข้าจะต้องได้ไปเกิดใหม่ ฮะ นั่นไม่นับว่าเป็นการลอบโจมตีนะ เป็นครั้งแรกจริงๆที่ข้ามาชำระล้างปีศาจนะ แถมแมงมุมสาวสัตว์ประหลาดที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่ข้าเคยเจอเลย เจ้าเป็นคนยอมให้ข้าใช้อุปกรณ์ได้ตามใจชอบไม่ใช่เหรอ ไอ้นักปราชญ์เล่นงานทีเผลอไม่พอ แต่ตรรกะยังเต็มไปด้วยเรื่องไร้สาระ จงดูข้าฉีกเจ้าออกซะเถอะนะ นักปราชญ์ขอโทษดีนะ เจ้าเดาผิดแล้ว รู้จักจอมยุทธนักดาบแห่งหุบเขาชูหรือเปล่าล่ะ มีใครบางคนเสี่ยงชีวิตมารายงานว่ามีปีศาจปลอมตัวอยู่ในซ่อง เล่นงานคนอย่างลับๆ ก็ได้รับมอบหมายมาจากสำนักอื่นโดยเฉพาะ เพื่อกำจัดปีศาจร้ายเหยียกเจ้า
ข้าชูเหลียง ศิษย์จากสำนักหุบเขาชู ถูกทางสำนักส่งตัวมากำจัดปีศาจ เดี๋ยวสิ เขาพูดถึงสำนักหุบเขาชู ไม่นะ พวกเขาเชี่ยวชาญด้านการปราบปีศาจ น่ากลัวก็สวยแล้วสิ ดูเหมือนว่าจะต้องใช้กลยุทธ์นี้เพื่อล่อเขาแล้วยื้อเวลาสักหน่อย ฉวยโอกาสตอนนี้แล้วหนี คิดว่ายังโง่ๆแบบนี้จะหยุดข้าได้เลย วิชาดาบ ปลดปล่อย ข้าใช้เวลากว่า100 ปีกว่าจะได้ร่างนี้มา ยังไม่ถึงปีเลยที่ข้าเข้ามาอยู่ในแดนมนุษย์ นี่คือจุดจบอย่างนั้นเหรอ อะไรตกลงมาจากด้านบนนะ ข้างใต้มีกระดูกคนอยู่ด้วย และนี่ ปีศาจนี่นะ รีบรายงานเจ้าหน้าที่เร็วเข้า ดูเหมือนว่าจะเป็นดาวรุ่งจากชั้นบนนะ กี่ชีวิตที่ถูกสังเวยจนมีกระดูกมากมายกองขึ้นมาได้ขนาดเนี้ย พี่หวง โชคดีนะเนี่ย ถ้าไม่ได้รอแม่นางหงปีศาจตนนี้อยู่เหรอ ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมแต่จู่ๆข้ารู้สึกได้ถึงพลังแห่งคุณธรรม ข้าจะไม่มาที่นี่อีกแล้ว แม่นางอย่าห่วงเลยนะ คืนนี้พี่จะพาเจ้ากลับบ้านเอง ลงไปข้างล่างกันเถอะ เกิดเรื่องขึ้นที่ชั้นล่างนะ พระเจ้าเอ้ย ทำไมดวงวิญญาณของข้ายังไม่หายไปอีกล่ะ ทำไมข้าถึงกำลังลอยขึ้น แม้ว่าพลังจะหายไป แต่ดูเหมือนว่าข้าจะถูกไว้ชีวิต นะ อยู่นี่นี่เองเจ้าตัวน้อย ข้ารอเจ้าตั้งนานเนี่ย เจ้าเหลียงจะดูดกลืนวิญญาณข้าเหรอ อ้ายไรจะได้ทำสิ้นดี ไม่นะ เฮ้ยครั้งนี้รางวัลจากการปัดเป่าปีศาจยังอยู่ดี ครั้งแรกเราจะได้ปะทะกับปีศาจระดับเดียวกันนะ ในนิดๆฮะ แมงมุมตัวนี้เก่งด้านวิชาลวงตา แค่ที่จะสังเกตในที่แคบ อิฐผนึกวิญญาณโจมตีปีศาจด้วยอิฐทองคำเพื่อบังคับให้ปีศาจเผยร่างแท้ ดีนะที่ข้าได้รับอิฐผนึกวิญญาณมาจากหอคอยสิกเก่าครั้งที่แล้ว ด้วยสิ่งนี้การจับปีศาจนั้นยิ่งมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ทีนี้ข้าก็มีวิญญาณปีศาจแมงมุมตัวน้อย ต่อไป เป็นช่วงที่เราชอบที่สุดให้รางวัลตัวเอง แอบตื่นเต้นที่ได้มาที่นี่แฮะ ข้าได้เก็บเกี่ยววิญญาณปีศาจด้วยวิชาขั้น3เป็นครั้งแรก ข้าสงสัยว่าจะได้อะไรจากการปรับแต่งมัน ครั้งที่แล้วแม้วิญญาณปีศาจเล็กๆที่ไม่สามารถแปลงกายยังถูกปรับแต่งเป็นอาวุธเวทเหมือนกับ อิฐผนึกวิญญาณ ครั้งนี้ คงจะได้ของที่ดีกว่าเดิมสินะ มาเลย เชือกผูกมัดปีศาจเหรอ เมื่อใช้ต่อต้านศัตรูมันสามารถกลับเคลื่อนพลังได้ด้วย ฉีที่แท้จริง เชือกจับกุมปีศาจ อย่างแน่นหนาด้วยอัตโนมัติ นะฮะ ในขณะที่ศัตรูไม่สามารถสู้ได้ ข้าซะเถอะ มันจะสามารถทำลายการป้องกันตัว แถมยังเผยนิสัยที่แท้จริงได้ด้วย มันตรงพลังมาก ดีเลย ของดีดิ มีทั้งอิฐผนึกวิญญาณกับเชือกผูกมัดวิญญาณ การจับกุมปีศาจในอนาคตจะยิ่งง่ายเหมือนปอกกล้วยเข้าปาก จดหมาย จดหมาย ดูเหมือนว่าจะมีเรื่องด้านนอกนะ กลับมายังโลกความจริง จดหมายจากสำนัก จดหมายจากสำนัก เออ รีบมาที่นี่ ข้าต้องการให้เจ้าทำอะไรบางอย่าง อาจจะมีเรื่องสำคัญ กรุณาธิคุณแห่งสวรรค์ นายท่านที่มักจะดื่มติดต่อกัน 12 ชั่วโมง อ่านหนังสือโป๊ทั้งวัน แล้วก็นอนกลิ้งกับพื้น ด้วยปราศจากไลน์ก็ไม่ก็หนังสือ กับเขียนตัวอักษรหลายคำในคราวเดียว จู่ๆรู้สึกไม่ดีฮะ ขอบใจมากนะที่ช่วยปราบปีศาจให้นะ ดูแลตัวเองด้วยนะขอรับ ด้านนอกซ่อง ไม่ต้องสุภาพหรอกข้าขอตัวก่อน มันเป็นเรื่องที่เลี่ยงไม่ได้จะเกิดความเสียหายระหว่างการปราบปีศาจโทษข้าไม่ได้นะ แต่นายท่านต้องการให้ข้ากลับไปโดยไวแต่ช้าไม่ได้ ก็ดูไปกับกีด้วยครับ คิดได้ถูกเขาชู ท่านอาจารย์ก็กลับมาแล้ว ตำหนักของท่านอาจารย์ เกิดเรื่องอะไรขึ้นเหรอ ฮะ น่าสนใจสรุปตัวเองตอนนี้ก่อนสิ ช่างเธอคงจะเมาแล้วสินะ ข้าฉูเลียงจอมยุทธนักดาบแห่งภูเขาจูกำลังมุ่งหน้ากลับไปยังสำนัก เมฆที่เราเฉยๆและเงาของบ่อน้ำช่างเป็นวันที่แสนยาวนาน ฤดูใบไม้ร่วงผ่านไปกี่รอบแล้วนะ ไม่รู้เลย ว่าเราอยู่ในโลกนี้มามากกว่าครึ่งปีแล้ว เมื่อ6 เดือนก่อน ข้าเป็นเพียงเด็กมัธยมธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่เรียนจบจากประเทศจีน นักเรียนดีประจำจังหวัดเรา จะไปไหนแต่เช้าอีกแล้วล่ะ อย่าใกล้กันสิครับแม่ ผลการสอบเข้ามหาวิทยาลัยออกเมื่อวานนี้ไม่ใช่หรอครับ ผมต้องไปเจอเพื่อนวันนี้ จ้าจ้าระวังรถด้วยนะ ครับผม แม่ครับ คืนนี้ผมมีเด็กรุ่นไม่ต้องรอทานข้าวเย็นกันนะ ตัวข้าก็รู้ดีว่ารถชนเพียงหนึ่งครั้ง ท่านแม่ก็ไม่ต้องรอทานมื้อเย็นด้วยกันอีกต่อไป และสิ่งที่น่ากลัวไปมากกว่านั้น ก็คือดวงวิญญาณของข้า ถูกส่งมายังต่างโลก โลกใบนี้เหล่าภูตผีปีศาจได้แผลงฤทธิ์กันอย่างมหาศาล ต้องขอบคุณเหล่านักปราชญ์แห่งเก้าสวรรค์10แดน ที่ช่วยปราบปรามพวกเจ้า และทำให้โลกใบนี้สงบสุข ต้องขอบคุณคนขับรถประมาทนั้นที่ช่วยปกปิดความเศร้าในใจของข้า เราต้องลอยไปอีกนานแค่ไหนกัน ถึงแล้วเลย <coughs> เอ้ย เราตายแน่ เรา นี่ทะลุมิติ นี่เราไม่ได้ฆ่าเจ้าของร่างเดิมใช่ไหม เดี๋ยวนะ คิดดีๆบางอย่างก็ไม่ถูกต้อง ซอยเล็กๆแต่บ้านจะมีรถบรรทุกมาได้ยังไง ต้องใช้แรงเท่าไหร่ถึงจะเดินทางข้ามเวลาได้ ไวกว่าแสงด้วยพลังมหาศาลข้ามจักรวาล ไม่ได้สร้างยุคใหม่ขึ้นมาเพื่อเราหรอกนะ โอ้ยตัวโอ้ยตัวโอ้ย โอ้ย นี่มันอะไรกัน ความทรงจำของเจ้าของร่างเดิม กลายเป็นว่าครอบครัวของเจ้าของร่างนี้ถูกปีศาจฆ่าตายไปหมด ตั้งแต่เขายังเด็ก เจอตัวแล้ว เจ้าตัวน้อยดูน่าอร่อยดีนะ ข้าทนไม่ไหวแล้วสิ กินเขา จะน่าอร่อยกว่า ปีศาจเกือบจะเขมือบเขาเข้าไปแล้ว แต่อาจารย์ของเขาช่วยเขาไว้ได้ทัน ไม่ต้องกลัวนะเจ้าตัวเล็ก ไม่เป็นไรแล้ว <laughs> โอ้โอ้โอ้ตอนนี้เจ้าปลอดภัยแล้ว ทำไงดีเนี่ย เด็กดีนะ โถเอ้ยยิ่งโอยิ่งร้อง เอาล่ะเอาล่ะเจ้าหนูข้าเห็นว่าเจ้าดูเหมาะกับการฝึกวิชา ตามข้ามาแล้วกันนะ กลับไปฝึกที่สำนักของข้ากันดีกว่า ตั้งแต่ตอนนั้นเจ้าของร่างเดิมก็ทำการฝึกกับท่านอาจารย์
ดูจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ไอแอดสุดหล่อด้วยนะครับ